วิวสวยมากๆนะคะ วันนี้ไม่มีแดดเลยเพื่อนๆ อันนี้นะคะมาตามหานะคะวันเมื่อ สามสี่ วันที่แล้วฝนตกเนาะ ว่าจะมีเห็ดหูหนูให้จับให้ เก็บหรือเปล่าเนาะ ดูสิสาวๆเขาทำอะไรกัน เดินขึ้นเขาอีกแล้วค่ะ เดินขึ้นเขาวันนี้ สิบสามองศาวันนี้นะคะไม่มีแดดเลย เดินมา หาดูซิว่าเห็ดเกิดหรือยัง เห็ดหูหนูนะ เขาบอกว่าเห็ดหูหนูมันจะขึ้นตลอดปีเนาะ หาดูซิว่าจะเจอไหม จะโชคดีไหม ก็อยากจะดูผักกูดอีกชนิดหนึ่งด้วยที่ว่ามัน อร่อยอร่อยอ่ะ จะเจอไหมนะคะ มาเดินบนเขากันค่ะ อู้ต้นไม้ใหญ่เก่าแก่เหลือเกินเนี่ย ต้นไม้ใหญ่ๆเลยนะคะ นี่นะคะทางปีนขึ้นเขาเพื่อนๆ ออกกำลังกายดีเลย มีหน้าผาด้วย หน้าผาไหมคะ นี่ สูงชันเลย เห็นไหมคะ วิวสวยงามเสียงนกร้องจิ๊บจับเต็มไปหมดเลย วันนี้นะ ไม่ค่อยมีผู้คนเหมือน อาทิตย์ที่แล้วที่มานะคะ เสียงหอบเลยนะคะเพราะเดินขึ้นเขานะคะเพื่อนๆให้สามีตามทางไปก่อนเนาะ โอ้ ออกกำลังกายขาค่ะ นั่งนั่งกินกินนอนนอนอยู่ในบ้านก็อ้วนอ้วนอ้วน ออกมาเดินออกกำลังกายปีนเขานี่แหละ บางงานนะ เขาก็เปิดนะเนาะที่อังกฤษเนาะ บางร้านก็เลยไม่ค่อยมีคนมาเดินเนาะ เขาก็ให้ขับรถได้แล้วด้วยไง ไปยืนอยู่ข้างบนละเดี๋ยวเดี๋ยวขอเดินก่อนนะคะ หนอน ขนขนนี่น่ากลัวมากเลยนะเอ เป็นคนกลัวหนอนมากเลยนะคะแต่ก็อยากถ่ายเนาะ เนี่ยธรรมชาติเพื่อนๆพาไปเดินก็เจอหนอนเจอนู่นเจอนี่นะ เดี๋ยวเดินต่อค่ะ อันนี้ก็ผักกูดอันนี้กินไม่ได้นะเพื่อนๆอันนี้ผักกูดมีพิษนะคะ เนี่ยต้นเขาจะเป็น หนามๆแบบนี้นะเพื่อนๆกินไม่ได้นะคะขนๆเนี่ย เบื่อเลยนะคะ มันมีหลายพันธุ์มากเลย ดอกไม้ป่ากำลังเริ่มบานแล้ว เนี่ยฟรอกอะไรนะ เนี่ยสวยมากๆเลยเหมือนระฆังเนี่ยเรียกดอกระฆังก็แล้วกันนะคะ ง่ายๆนะคะ นี่ดอกสีชมพูอมม่วงสวยเลยนะคะเพื่อนๆออกก้านยาวแบบนี้นะคะ ดอกเต็มป่าเลยนะคะ ดูนะคะ กำลังเริ่มตุมๆใกล้บานละถ้าบานหมดจะสวยมากเลย เดินต่อนะคะ วิวสวยมากๆเลยเพื่อนๆดูสิคะ สุดลูกหูลูกตาเลยวันนี้ไม่มีแดดนะคะเดินก็ยังร้อนนะ วันนี้นะสิบสอง สิบสามองศานะคะแต่ว่าเดินแล้วก็ร้อนนะคะพอปีนขึ้นเขานะคะ ดอกไม้ก็นี่ นี่ค่ะออกเต็มภูเขาเลยค่ะ สวยงามมากมายเลยนะคะขนาดไม่มีคนใส่ปุ๋ยเลยนะ มาชมเสียงนก เสียงกานะคะ เนี่ย บนเขามีหลายเขาวันนี้ปีนอีกลูกนึงนะคะ นู่นต้นไม้เขียวชอุ่ม มาเดินหาเห็ดก็ดินแห้งเกินไปเพื่อนๆเด็ดคงเห็ดไม่ออกเนาะ ดินมันแห้งเนาะ ฝนตกตั้งสี่วันที่แล้วนะเนาะ ต้องฝนตกสักสองสามครั้งชุ่มๆเขาจะได้เห็ดออกเนาะ ตอนนี้ยังไม่มีเห็ดออกนะคะขอเดินต่อนะคะ พอเดินขึ้นมาข้างบนนะเพื่อนๆก็มีหลายครอบครัวอยู่นะเนี่ยมานั่งบนเขาเนี่ย คนมานั่งบนเขากันเต็มเลยนะคะ นู่น Say hello.
Hello.
You okay?
Okay.
Drinking water?
Yeah.
You sure? Not beer? Healthy water, yeah? เพื่อนๆอากาศยังมืดๆนะคะ นู่นคนคนนั่งอยู่ข้างบนนู้นก็มีค่ะเพื่อนๆ เขามากันเป็นครอบครัวนะคะ เนี่ยค่ะ ภูเขาปีนขึ้นมาสูงมากๆเลยเพื่อนๆเมืองนี้นะคะ วิวสวยงามนะคะเพื่อนๆ อืม นู่น เสียดาย ไม่มีเห็ดให้เก็บเลย ต้นคริสต์มาสนี่เพื่อนๆดอก แห้งๆนี่นะคะ สามารถเก็บเอาไปสเปรย์เป็นสีทองเนาะแล้วก็ตกแต่งโต๊ะอาหาร สำหรับวันคริสต์มาสได้นะคะดูสิคะเนี่ย ที่เขาขายแพงเหมือนกันนะคะสามดอกปอนด์นะคะเนี่ย เราสามารถเก็บได้นะคะ เดี๋ยวจะลองเก็บนะเพื่อนๆ ต้นไม้สวยงาม
I suppose you want to go that way, don't we?
ฟังนก ฟังเสียงนกร้อง ฝนก็บ่ตก มาหาเห็ดก็เลยบ่ได้จักดอกเลยพี่น้องเอ้ย ต้นผักกูดแบบนี้ก็หลายหลายผักกูดแบบนี้กินได้เด้อจ้า แต่ว่าบ่ค่อยนิยมปานใดเด้อค่ะ เพราะเขาสิมีรสชาติขมบ่แซ่บนะคะ Look, you can see the people pick, do you? Look, see the people pick because they can eat it, but they're not really tasty.
Get here last time.
They're not very popular one. It's not my
Can I walk this way?
not because it's my last time. Why? Why I can go this way? อันนี้ใช่ต้น birch ไหมเนี่ย ไอ้ birch เนี่ย Is it birch tree, darling? Is it right? See that birch tree?
Yeah. But it's on there, isn't it?
Oh, look at that mushroom.
Yeah.
มาดูมาดูเห็ดยาเพื่อนๆ
Silverbird.
พามาดู เพราะว่าเห็ดยานะเพื่อนๆ เขาจะชอบเกิดในต้น ต้น birch นี่เนาะ เดี๋ยวให้เพื่อนๆดูใกล้ๆนะคะ นี่ตามมาดูเลย อันนี้นะเพื่อนๆเป็นเห็ดยานะ เห็ดยาฆ่าเชื้อนะคะ เขาจะเกิดที่ เนี่ย ต้น birch เนี่ยเห็นไหมอันนี้มันแก่แล้วนะเพื่อนๆเนี่ย ปีที่แล้วนะคะ ก็เก็บไปเยอะเลยแล้วก็หั่นตากแดดไว้แล้วเนาะ แล้วก็ต้มน้ำเห็ดกินนะคะ แก้เชื้อโรค แก้โรคนะเพื่อนๆเนาะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวจะพาชมต่อไปนะคะ นี่เพื่อนๆเอ้ย ผักกูดกำลังอ่อนๆเลยนะคะ เนี่ย อันนี้จะมีรสขมหน่อยนะคะ อันนี้จะกินได้นะเพื่อนๆนี่ มีรอยคนเก็บ มีรอยคนเก็บเห็นไหมคะ ฝรั่งเขาก็กินเป็นเนาะ แต่มันจะออกขมๆนะคะ อันนี้กำลังอ่อนๆนะคะ เนี่ย กินได้นะคะ แต่ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่มันขมๆ เดินมาเจอเห็ดขอนแล้วเพื่อนๆดอกเบ้อเร่อเลยนะคะ อันนี้นะคะ เห็ดขอนนะเพื่อนๆนะคะ เดี๋ยวจะเก็บเลยนะเพื่อนๆพี่น้องเอ้ยเพื่อนๆนะคะ เดินเข้าป่าไม่เสียเที่ยวนะคะ ได้เห็ดขอนนะคะ เห็ดขอนนี่ เพื่อนๆดอกงามๆเลยค่ะ Smell lovely หอมค่ะพี่น้อง สุดยอดเลยค่ะเนี่ย เห็ดขอนนะคะ ดอกเล็กนี่ ดอกเล็กดอกหนึ่งนะนี่ดอกเล็กก็เอานะคะ เดี๋ยวเดินต่อค่ะ เจอผักกูดเบื่อแล้วเพื่อนๆนี่เห็นไหมคะ ที่กินไม่ได้นะคะ นี่อันนี้ก็คือผักกูดที่เบื่อแล้วเพื่อนๆขนจะเป็นเหมือนขนม้านี่นะคะ อันนี้ห้ามเก็บนะคะเพื่อนๆนะ เดี๋ยวเดินดูอันไหนที่กินได้เนาะ อันนี้ใช่ไหม เดินดูก่อนนะคะ พาเข้าป่าหาเห็ดวันนี้ไม่เสีย ไม่เสียเที่ยวนะคะได้เห็ดดอกใหญ่มากๆเลยเพื่อนๆ ป่านะคะ หาเห็ดมา อันนี้ป่าสน ป่าสนจะมีเห็ด นี่เด้อเพื่อนๆเดินมานะคะก็มาเจอป่าสนนะคะ นี่เพื่อนๆต้นสนแบบนี้นะคะคนไทยเขาบอกเนาะท่านผู้รู้เขาบอกนะคะ แล้วก็ในหนังสือฝรั่งนะคะเขาบอกว่าป่าต้นสนนี่คะจะเป็นป่าเห็ดผึ้งเนาะ แต่ว่าตอนนี้ดินมันยังแห้งอยู่เพื่อนๆดู ให้ดูนะคะดินเขายังแห้งๆ ฝนตกยังไม่เท่าไหร่นะคะ เห็ดยังไม่ออกเนาะ เนี่ยก็รู้แล้วเนาะป่าอยู่ไหนนะคะเพื่อนๆ ป่าเห็ดนะคะ มาเดินดูป่าเห็ดนะคะ อันนี้ อันนี้ผักกูด ผักกูดกินไม่ได้นะคะ เดินดูหาเผื่อฟุกเนาะเพื่อนๆเนาะ ดินมันก็ชื้นๆอยู่นะ เนี่ยป่าต้นสนเนี่ยเห็ดชอบออก นู่น ป่าเห็ดเอ้ยป่าเห็ด ได้เห็ดแค่ดอกเดียว พี่น้องเอ้ย เดินตามป่าสนนี่นะคะ ฝนยังไม่ค่อยตกเท่าไหร่นะคะดินยังแห้งอยู่เนาะ เดินไปเดินมามาเจอป่าเห็ดผึ้งแล้วเด้อ ป่าเห็ดผึ้งนะคะ ได้เห็ดขอนสนดอกเบ้อเร่อเลยนะคะพี่น้องหนึ่งดอกนะคะ เอาไปซุปอร่อยหอมมากเลยเพื่อนๆเขาบอกเห็ดที่กินได้นะ เราเวลาเราดมดูอ่ะมันจะรู้เลยว่าเห็ดกินได้ไม่ได้นะอันไหนที่กินไม่ได้เวลาเราดมอ่ะกลิ่นมันจะคล้ายพวกสารเคมีนะเขาบอกนะ ค่ะเพื่อนๆนะ โชคดีนะคะได้ได้ดอกใหญ่เบ้อเร่อเลยนะคะ ไปตำป่นเห็ดนะคะเย็นนี้ ตามหาเห็ดอีกก่อนนะคะไหนๆก็มาแล้วเนาะ เนี่ยเพื่อนๆป่าสนนะคะ เนี่ยต้นสน เห็นไหมดินยังแห้งอยู่เห็นไหมเพื่อนๆฝน ตกอยู่เมื่อสามสี่วันที่แล้วเนาะ เห็ดก็เริ่มจะออกแล้วนะ แต่เห็ดหูหนูยังหาไม่เจอเลย เดี๋ยวขอเดินต่อนะถ้าเจอเห็ดเดี๋ยวจะให้เพื่อนๆดูอีกนะคะ ดอกไม้สีเหลืองนี่เหมือนต้นสโหนนี่ คนไหนรู้มั่งว่ากินได้หรือเปล่า นี่นะคะดอกสีเหลือง แมลงก็ชอบด้วยนะ เอาไปทอดใส่ไข่คงจะอร่อยเนาะ เหมือนต้นสโหนเลยเพื่อนๆผู้รู้นะคะช่วยบอกด้วยนะคะว่าดอกไม้สีเหลืองนี่กินได้ไหม เดินเข้าป่ามาเพื่อนๆมาเจอต้นนี้เหมือนต้นยูคาลิปตัสบ้านเราเลยเนาะ นี่นะคะ ต้นนะ พอเขาสูงขึ้นมาต้นจะลายพอข้างบนนี้ จะกลายเป็น สีนี้นะ เทาๆนะ เดี๋ยวดมดูใบชีว่า อืม เพื่อนๆใบก็กลิ่นหอมเหมือนใบยูคาเลย เหมือนต้นยูคาลิปตัสเลยเพื่อนๆนี่เนาะ เมืองนอกก็มีต้นยูคาลิปตัสด้วยนะคะเนี่ย สวยมากมายเลย แดดเริ่มออกแล้ว อันนี้ เฮลิคอปเตอร์มาแล้ว เนี่ยเพื่อนๆเอ้ย บรรยากาศบ้านทุ่งนะคะเหมือนบ้านเราเลยเหมือนเมืองไทยเลยนะคะ อากาศดีสุดยอดเลยเพื่อน รับรองถ้าฝนตกอีกสองสามรอบนะ เห็ดออกเพียบเลย ป่าสมบูรณ์มากเลยเพื่อนๆ เดินไกลมากนะคะแต่ก็สนุกนะคะ แดดเริ่มออกแล้ว เมื่อเช้ามันมีแดดเลยนะ เดินไปเผื่อเจอเห็ดอีกเนาะเผื่อฟุก See any mushroom ไปหาเห็ดไม่ได้จับเป็ดไปลาบดีไหมเนี่ย Look got the that another one look black and they got the mouth is red color. What is that? Look, they got the babies. อ่ะ เพื่อนๆดูดิมีลูกเป็ดด้วย เป็ดอะไรเนาะมีหลายสีเลยเนี่ยสีดำสี สีออกเทาๆปากสีแดงมีลูกน้อยมันด้วยอ่ะ เห็นลูกน้อยมันด้วยไหม ไม่กลัวคนเลยดูดิ เห็นไหมคะ น่ารักจังเลยดูดิ น่ารักจังเลยเพื่อนๆธรรมชาติล้วนๆเลยนะคะดูดิ <laughs> มีลูกเป็ดมีแม่เป็ด เป็ดเยอะมากๆเลยเพื่อนๆประเทศอังกฤษดูสิคะ อันนี้หัวสีเขียวสวยมากๆเลย ดูดิเนี่ยถ้าเป็นเมืองไทยจะเหลือไหมเนี่ย ว่ายน้ำเล่นใหญ่เลย น่ารักมากมายเลย เป็ด Really pretty. They got a the the hair is nice green color, isn't it? I haven't seen them before like this.
Mm.
You think? You think? And they're not scare people either. No. ไม่กลัวคนเลยค่ะ เอาอีกตัวหนึ่งไม่ไป นั่นน่ะ